สงสารเด็ก พระคุณครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพเทวารักษ์ทั้งหลายดีขออำนาจพระบารมีพระครูบาอาจารย์ในการบัดนี้ปกป้องคุ้มครองปกปักรักษาลูกศิษย์ของข้าพเจ้าในการ ตั้งใจนะวันนี้จะทำพิธีกรรมแล้ว โอเคตคาธรรมเทท่านทุกพระองค์ขออำนาจพระบารมีพระเกจิอาจารย์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ขออำนาจพระบารมีพระเกจิอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวงขออำนาจพระบารมี องค์เทพเทวาทั้งหลายขออาราธนาขอเชิญในการบัดนี้ฤทธิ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 ลือทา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 พระฤาษีดาบทลูกหลานขออาราธนาขออัญเชิญในการบัดนี้ขออำนาจพระบารมี เมื่อบังกอบังเกิดขึ้นในการบัดนี้เป็นยันมหาขอเชิญพระแม่คงคาเป็นน้ำลายขอเชิญพระพายมาเป็นลมปลาขอเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวานหากไม่ต้องการสิ่งใดๆทำการสิ่งใดๆผูกเป่าอักขระเสกเลขยันในการบัดนี้ขออำนาจพระบารมีให้กับยะโคพยากานะโมพุทธายะนาคะนาคะนาคานาคีนาคานาคะนาคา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 นานาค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 านานานาคะนาคะนาคานาคานานาคีนาคาจงลงมาในการบัดนี้ขออำนาจบารมีพญานาคพญานาคราชในการบัดนี้ขออาราธนาขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขออัญเชิญองค์เทพทั้งหลายขออัญเชิญในการบัดนี้จงปล่อยออกไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า พญานาคจงลงมาประกอบบังเกิดขึ้นในการบัดนี้ขออำนาจพระบารมีพญานาคนาคราชพญานาคนาคราชในการบัดนี้ ยะโคพยาคานะโมพุทธายะพยาโคพยาคานะโมพุทธายะนาคะนาคีนาคานาโคนาคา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 นา มามะมามะมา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 จงลงมาในการบัดนี้มามะมามะมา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 นะลงมานึกถึงเสือก็ได้ได้เสือนึกถึงพญานาคได้พญานาคนึกถึงครูบาอาจารย์ได้ครูบาอาจารย์มามามาลงมา มานึกถึงแล้วหายใจเข้าออกลึกๆแรงๆลึกๆแรง นี่ ยอด พญานาคมุจลิน ใช่ไหม ถ้าใช่ตอบด้วย วาจาใจขอท่านจงลงมาบัดนี้ ค่อยๆลืมตาพี่อ้อค่อยๆลืมตาที่ค่อยๆลืมตาพี่อ้อลืมตาขึ้นลืมตาขึ้นลืมตาขึ้นพอแล้วพอแล้วค่อยๆลืมตานะ น้อมส่งองค์เทพไม่ต้องการไม่ต้องการไม่เอาลูกไม่เอาไม่มาครับไม่มานะ ร้องไห้ทำไม อยากได้อะไรเลยบอกชื่อมันนี่ชื่ออะไร ชื่ออะไรลูก อ่ะคุยกับพ่อลูกมาคุยกับพ่อนะ ชื่ออะไรครับชื่ออะไร ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง ชื่ออะไร บอกมาชื่ออะไร มาทำไมลูกฮะ มาทำไม บอกพ่อดิ อ้าวไม่บอกพ่ออยากถ่วงน้ำนะเอาไง บอกมาจะเอาไง บอกมาลูกต้องการอะไร อืม
บอกกันลืมตา
อยากได้อะไรบอกมา พูดมาลูกพูดมาเลยเอ่ยปากเลยอยากได้อะไรครับฮะ ไม่อยากได้อะไร แล้วทำไมมาอยู่ในเขา ฮะ มาอยู่ในเขาทำไม ไม่หนูมาทำไมลูกมาทำไม พ่อไม่ต้องร้องนะครับไม่ต้องร้องนะ หนูมาทำไมลูก ฮะ บอกมาเดี๋ยวนี้ต้องการอะไรครับ ไปสู่ภพภูมิหนูได้ไหมลูกนะ ได้ไหมครับ ไปเกิดใหม่นะลูกนะอยู่ดีๆนะ เดี๋ยวให้แม่ออกมาทำบุญส่งให้นะลูกนะ โอเคนะครับ ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องรู้ว่าหนูทรมานลูกรู้นะไม่ต้องร้องลูกนะโอเคนะครับนะ ออกได้แล้วลูกนะไป ลืมตาพี่อ้อลืมตาขึ้น พอแล้วลูกไป ลืมตา ตกอยู่ในภวังค์นะลูกลืมตาค่อยลืมตาขึ้นลูกค่อยลืมตาขึ้นนะลืมตาเรียกสติกลับมามากลับมา กลับมาแล้วลูกกลับมา น้ำตาไหลทำไมอ่ะ สงสารเด็ก ไม่เอาไม่เอาพอละลืมตาตื่นแล้วลูกไม่เอา ถ้าไม่หยุดเดี๋ยวพ่อทำโมโหขึ้นมาไม่ได้นะ ยายพ่อโมโหนะลูกนะ ลืมตาขึ้นแล้ว หันหน้ามาหันหน้ามา พี่มั่นใจนะ ว่าพี่พาเพื่อนไปทำแท้งแค่ครั้งเดียว ทำด้วยใช่ไหม ผู้หญิงผู้ชาย ไม่รู้กี่เดือนอย่าโกหกผม มีอะไรพูดกับผมตรงๆผมจะได้ช่วยให้หลุดพ้น แต่นี้ผมจะบอกว่า พี่ มีองค์พญานาค เหมือนกับพี่เขา แต่องค์พี่ ลงนานและแรง กว่าคือพี่องค์ใหญ่กว่า แต่พี่มีกรรมตรงที่พี่ไม่บอกผมเลยว่าพี่ติดเด็กเด็กมาแทรกตอนสุดท้าย พี่บอกแต่ว่า เข้าใจไหมครับ ต่อไปนี้พี่จะขึ้นของที่ไหน ลูกพี่จะตามขึ้นทุกครั้ง จนกว่าพี่จะทำพิธีกรรมส่งเด็กไปเกิดจนหมด เขาต้องการไปเกิดแล้วเขาถึงได้แทรกเข้ามาหา นะ ต่อไปนี้ สิ่งไหนที่ไม่ควรไปก็ไม่ต้องไปสิ่งไหนไม่ควรทำก็ไม่ต้องทำ ยกตัวอย่างเช่น ไปสวดพันยับพี่ไม่ต้องไป นะ อย่างไหนที่ไม่ต้องทำก็หมายถึงว่าสิ่งไหนที่มันทำผิดศีลมากๆไม่ต้องทำต่อไปนี้ ให้ถือศีลห้าทำจิตใจให้บริสุทธิ์แล้วอุทิศส่วนบุญกุศลให้ลูกและเด็กที่เราไปทำเขา นะครับ มือไหนที่ไม่ล้างก้น มือไหนที่ล้างก้น มือนี้ล้างก้น พี่ไม่ต้องถอดสายสิญจน์ออก ผมจะกดเด็กไว้ไม่ให้เข้ามาแทรกพี่ นะ พี่จงผูกไว้อย่าแกะออกเพราะผมจะผูกเงื่อนตายจนกว่ามันจะเปื่อยมันจะขาดไปนะพี่นะ เข้าใจนะครับ ใครจะถึงเสือก็ได้ ตอนนี้หนูจิตหลุดไปอยู่วิมานสวยงามหนูแบบ มีความสุขมากนั่งสบายนั่งเพลินเลยใช่ไหมลูก ขึ้นมา ผมถึงรู้ว่าพญานาคเขา ค่อนข้างที่จะแรง และถ้าเกิดพี่ทำชั่วตัวพี่จะชั่วเสร็จแล้วอุทิศบุญให้เขา ชีวิตก็จะดีขึ้น ทุกวันนี้ที่พี่แย่ลงผมรู้สาเหตุแล้วเพราะอะไร พี่ไม่เคยเปิด ตอนนี้พี่ไม่เคยเปิดพี่ไม่รู้หรอกว่ามันเปิดมันเป็นยังไงตอนนี้พี่เปิดร่างองค์เทพพี่เปิดองค์พญานาคพี่เปิดตัวพี่ละ ต่อไปนี้คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่เอาตะกรุดผมมาห้อยติดตัวไว้ตลอดห้ามถอด เพราะว่าของพี่จะขึ้นได้ตลอด เวลาที่พี่มีสมาธิ แต่จะไม่ขึ้นพร่ำเพรื่อนะจำคำผมพูดไว้นะ พี่ไปฟังสวดที่ไหนไปทำบุญที่ไหนพี่ต้องคุมสติให้อยู่นะพี่อย่าปล่อยกลางนั้นเด็ดขาดเลยนะเขาว่าเราบ้าทันทีเลยนะ แต่ถ้าพิธีกรรมครอบครูหรือสวดพันยับเนี่ยเราปล่อยได้แต่ผมไม่ให้พี่ไปสวดพันยับจนกว่าพี่จะสมผมไม่ว่า
ไม่เคยไปสวดเลย แต่อยากจะไปอยู่แล้วเขาชวนไปอยากไป
ใช่เพราะไม่นานเนี่ยพี่ต้องไปสวดพันยับผมถึงได้เน้นไง
มีเขาชวนอยู่แต่ว่า เขาชวนอยู่ว่าไป
นะผมบอกไว้เลยอย่าไปผมพูดแล้วนะผมเตือนแล้ว
ค่ะ
เพราะไม่นานนี้พี่ต้องเดินทางไปกับเขาแน่ผมรู้ ผมเห็นแต่ผมพูดไม่ได้ อย่าไปปฏิเสธเขาซะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น ผมไม่อยู่กับพี่ผมคุมให้ไม่ได้ ทางนู้นเขาทำพิธีกรรมของเขาเขาไม่รับรู้ สิ่งไหนไม่ดีติดตัวเรามาเราไม่รู้ เพราะตอนนี้พี่เปิดมาครึ่งทางแล้ว คือพี่เปิดตัวแล้วเปิดองค์เทพลงแล้วเปิดแล้วเปิดได้พญานาคลงแล้ว แต่ตอนนี้ ถ้าพี่เปิดไม่สมบูรณ์ สิ่งอื่นๆต่างๆเข้าแทรกได้แน่นอน นะครับ
ค่ะ
จำคำผมพูดไว้นะ